หน้าโปรไฟล์เราจิ้มไปที่ตะกร้านะคะ จิ้มไปที่ตะกร้าแล้วก็เลือก ขึ้น TikTok Shop แบบนี้นะคะ ก็เลือกนี้ มาดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ เลื่อนลงไปที่ สถานะบัญชีนะคะ สถานะบัญชี ถ้า อันนี้ก็คือสถานะบัญชียอดเยี่ยมนะคะใน 90 วันที่ผ่านมาก็คือไม่มีผิดกฎนะคะ แต่ถ้าถึง ถ้าจะดีสุดก็คือเป็น0นะคะ แต่ถ้าถึง 24 เนี่ยเสี่ยงตะกร้าปลิวนะคะ แล้วทีนี้มาดูว่าเรียนรู้นโยบายของเรา อันนี้ก็จะเป็นกฎตะกร้านะคะ ถ้าใครสงสัยนะในการติดตะกร้านะ ก่อนติดตะกร้าก็ต้องอ่านกฎให้เรียบร้อยนะ จิ้มไปเลยนะคะ ก็หลักๆนะคะ ก็หา อ่านเรื่องกฎนะคะก่อนที่ปักตะกร้าต้องอ่านกฎปักตะกร้าตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือเนื้อหา แนวทางเนื้อหาของ TikTok Shop นะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับประวัติ หลักเกณฑ์เนื้อหา TikTok Shop สร้างขึ้นโดยมีเป้าหมายดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือสร้างบรรยากาศที่ดีในการช้อปปิ้งบน TikTok Shop แล้วก็มอบประสบการณ์ที่ดีในการช้อปปิ้งให้แก่ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจในแพลตฟอร์มนะ ผู้ใช้งานทั้งหมด รวมถึงผู้ขายที่เสนอขายผลิตภัณฑ์บน TikTok Shop จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เหล่านี้ ในขณะที่การสร้างเนื้อหาเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซผู้ใช้งานรวมถึงผู้ขายควรปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เหล่านี้ด้วยเช่นกัน โดยผู้ใช้งานที่สร้างเนื้อหาอีคอมเมิร์ซจะเรียกว่าเป็นผู้สร้างเนื้อหาในข้อความด้านล่างนี้ 1.2 ขอบเขตหลักเกณฑ์เนื้อหา TikTok Shop ใช้กับเนื้อหาทั้งหมดที่สร้างอัปโหลดและแชร์บนแพลตฟอร์มของเรา ผู้สร้างเนื้อหาห้ามโพสต์ อัปโหลด สตรีม หรือแชร์เนื้อหาดังต่อไปนี้บน TikTok Shop เนื้อหาเกี่ยวกับสินค้าที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาเกี่ยวกับสินค้าที่อาจจะทำให้ลูกค้าเข้าใจผิด และข้อมูลเนื้อหาไม่สมบูรณ์ หรือปฏิบัติต่อผู้บริโภคอย่างไม่เป็นธรรม เนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับ และด้อยคุณภาพส่งผลต่อประสบการณ์การซื้อของผู้ใช้งาน หมายเหตุสำคัญ ครีเอเตอร์มีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบให้แน่ใจว่าเนื้อหา TikTok Shop ทั้งหมดเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง ตลอดเวลาหลักเกณฑ์เหล่านี้ไม่ครอบคลุมทั้งหมดและไม่ได้มีเจตนาเพื่อเป็นคำแนะนำทางกฎหมาย เราขอแนะนำให้คุณปรึกษาผู้ที่ให้คำแนะนำทางกฎหมายของคุณ หากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎและข้อบังคับใช้ ของเนื้อหาของคุณ ทาง TikTok Shop ขอสงวนสิทธิ์ในการแก้ไขปรับปรุงหลักเกณฑ์เนื้อหาเหล่านี้เป็นครั้งคราว โปรดตรวจสอบหลักเกณฑ์เหล่านี้ เป็นสม่ำเสมอเพื่อทราบถึง การแก้ไขปรับปรุง 2 คำนิยาม ผู้สร้างเนื้อหาในหน้านี้หมายถึงผู้ใช้งานทั้งหมดที่สร้างเนื้อหาอีคอมเมิร์ซ เนื้อหาในหน้านี้หมายถึงสื่อทุกรูปแบบที่ผู้สร้างเนื้อหาอัปโหลดหรือ อัปโหลดไปยัง TikTok Shop หรือรวมถึงรูปแบบที่มีอยู่ทั้งหมด เช่น หน้าร้านค้า อีคอมเมิร์ซ วิดีโอ และไลฟ์สตรีม สิ่งของต้องห้ามหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ถูกห้ามโดยกฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับในท้องถิ่น ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้ขายใน TikTok Shop สิ่งของที่ถูกจำกัดหมายถึงผลิตภัณฑ์บางประเภทที่ต้องได้รับการอนุมัติล่วงหน้าจาก TikTok Shop จึงสามารถขายได้ ผู้ขายที่ต้องการขายผลิตภัณฑ์ที่ถูกจำกัดอาจต้องผ่านกระบวนการอนุมัติผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะขายผลิตภัณฑ์ดังกล่าว กระบวนการนี้อาจกำหนดให้ผู้ขายต้องส่งเอกสารประกอบเพิ่มเติม เช่น หนังสือรับรอง รายงานการทดสอบ รูปภาพผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์ และเอกสารกำกับดูแลอื่นๆ เนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับหมายถึงสื่อที่อัปโหลดนำเข้าโดยผู้ที่ใช้ไม่ได้สร้างหรือแก้ไขขึ้นมาใหม่ HFSS หมายถึงอาหาร ที่มีปริมาณไขมันอิ่มตัวกรดไขมันทรานส์น้ำตาลและโซเดียมสูงซึ่งเป็นคำอธิบายประกอบกับ อาหารบางชนิด 3 ประเภทเนื้อหาต้องห้าม เนื้อหาทั้งหมดที่อัปโหลดไปยัง TikTok Shop ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ระบุไว้ในหน้านี้ ซึ่งรวมถึงหน้าปก ชื่อ Hyperlink Answer Link คำอธิบายคำพูดของบุคคล การแต่งตัวพฤติกรรม เสียงการตั้งค่าไมโครโฟน ชื่อเล่น การแนะนำตัวรูปภาพ และคุณสมบัติอื่นๆ ล้วนถูกจำกัดโดยหลักเกณฑ์ในหน้านี้ ดังต่อไปนี้คือ รายการอธิบายเนื้อหาที่ ไม่ได้รับอนุญาตบน TikTok 1 3.1 การกระทำที่ผิดกฎหมายหรืออาชญากรรม TikTok Shop ห้ามไม่ให้มีเนื้อหาการส่งเสริมหรืออำนวยความสะดวกต่อการกระทำที่ผิดกฎหมายหรืออาชญากรรม เนื้อหาอาจถูกลบออกจากแพลตฟอร์มหากผิดกฎหมาย หรือระเบียบข้อบังคับในภูมิภาค เนื้อหาที่ส่งเสริมการกระทำผิดกฎหมายหรืออาชญากรรม เราไม่อนุญาตให้มีเนื้อหาที่ส่งเสริมบริการการพนันหรือสิ่งที่อาจถูกมองว่าเป็นโฆษณา คาสิโน การพนันกีฬา หรือกิจกรรมการพนันเชิงพาณิชย์อื่นๆ เนื้อหาที่ส่งเสริมการล่อลวงข้อมูล เนื้อหาที่ส่งเสริมแชร์ลูกโซ่ ธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจแบบพีระมิด เนื้อหาที่ส่งเสริมและ แผนการลงทุนที่เสนอผลตอบแทนที่สูง การเดิมพันแบบคงที่ หรือการหลอกลวงประเภทอื่นๆ เนื้อหาที่ส่งเสริมการแสวงหาผลประโยชน์จากมนุษย์ รวมถึงการลักลอบขนมนุษย์ การบังคับใช้แรงงาน การชำระหนี้ การใช้งานทาสภายในบ้าน การค้ามนุษย์เพื่อใช้แรงงานทางเพศ หรือการค้าประเวณี เนื้อหาที่ส่งเสริมการทำลายหรือสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน เนื้อหาที่ส่งเสริมการลักลอบล่าสัตว์หรือการค้าสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมาย เนื้อหาที่เสนอซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือร้องขอผลิตภัณฑ์ที่ได้มาโดยผิดกฎหมายหรือผลิตภัณฑ์ลอกเลียนแบบ 3.2 สิ่งของต้องห้าม ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเนื้อหาของผู้สร้างต้องเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และแนวทางปฏิบัติสำหรับชุมชนของ TikTok นอกจากนี้เนื้อหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ระบุไว้ในนโยบายสิ่งของต้องห้าม TikTok Shop เป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาด นโยบายสิ่งของต้องห้าม TikTok Shop แตกต่างกันในแต่ละประเทศ โปรดดูนโยบายที่ใช้กับประเทศของคุณใน Seller University ของเรา สินค้าใดๆที่เป็นสิ่งของต้องห้ามตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับเกี่ยวข้องไม่อนุญาตให้ขายหรือโปรโมทบนแพลตฟอร์ม TikTok Shop ขอสงวนสิทธิ์ในการตัดสินตามดุลพินิจของเราแต่เพียงผู้เดียว ว่ารายการสินค้านั้นเหมาะสมหรือไม่ เนื้อหาอาจถูกลบออกหากเราพิจารณาแล้วคิดว่าผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งต้องห้ามผิดกฎหมายหรือไม่เหมาะสม 3.3 สิ่งของที่ถูกจำกัด ผู้สร้างเนื้อหาห้ามลงรายการขายหรือส่งเสริมสิ่งของที่ถูกจำกัด เว้นแต่ได้รับอนุมัติแล้ว เนื้อหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่รวมอยู่ในชั้นของผลิตภัณฑ์ที่ไม่อนุญาตให้จำหน่ายของนโยบายสิ่งของที่ถูกจำกัด TikTok Shop เป็นสิ่งต้องห้ามเหมือนกัน นโยบายของสิ่งของที่ถูกจำกัด TikTok Shop แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ โปรดดูนโยบายที่ใช้กับประเทศของคุณ Seller University ของเรา 3.4 การละเมิดสิทธิตามกฎหมาย ผู้สร้างเนื้อหาห้ามเผยแพร่หรือส่งเสริมเนื้อหาหรือผลิตภัณฑ์ที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น ห้ามโพสต์ อัปโหลด สตรีม หรือแชร์ เนื้อหาที่ใช้รูปภาพและหรือชื่อบุคคลเพื่อวัตถุประสงค์ทางการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากบุคคลดังกล่าว รูปภาพและชื่อของบุคคล เพื่อวัตถุประสงค์ทางการค้าโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าตัว ซึ่งรวมถึงการโฆษณาผลิตภัณฑ์โดยใช้เสียงพร้อม และการสะสมภาพของบุคคลที่มีชื่อเสียง การเก็บสะสมของบุคคลที่มีชื่อเสียง โปรดเรียนรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่นโยบายทรัพย์สินทางปัญญา TikTok Shop 3.5 ความปลอดภัยของผู้เยาว์ ผู้สร้างเนื้อหาห้ามอัปโหลดเนื้อหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการขายหรือแบ่งปันผลิตภัณฑ์หรือการประมูลเชิงพาณิชย์แก่ผู้เยาว์ ห้ามโพสต์ อัปโหลด สตรีม หรือแชร์ เนื้อหาที่ชักชวนให้ผู้เยาว์ซื้อผลิตภัณฑ์ เนื้อหาที่ชักชวนให้ผู้เยาว์ขอให้ผู้ปกครองซื้อผลิตภัณฑ์ เนื้อหาอื่น ๆ ที่อาจส่งผลเสียต่อความปลอดภัยของผู้เยาว์ ในสินค้าบางประเภทอาจมีข้อกำหนดเพิ่มเติม เช่น ไม่ใช่นักแสดงที่เป็นเด็กในเนื้อหาเชิงพาณิชย์ ผู้สร้างเนื้อหาจำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ใจ ว่าได้ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในประเทศไทย 3.6 เนื้อหาที่สะเทือนอารมณ์และน่าตกใจ ผู้สร้างเนื้อหาห้ามอัปโหลด หรือแชร์เนื้อหาที่สะเทือนอารมณ์ หรือน่าตกใจ ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกลำบากใจ ห้ามโพสต์ อัปโหลด สตรีม หรือแชร์ การเสียชีวิตหรืออุบัติเหตุที่รุนแรงหรือน่าสยดสยอง ศพมนุษย์ที่ถูกตัดชิ้นส่วนทำลาย ไหม้เกรียมหรือถูกเผา การนองเลือดที่มุ่งเน้นความสนใจไปที่แผลเปิด หรือการบาดเจ็บ ความรุนแรงทางกายที่เกิดขึ้นในโลกความเป็นจริง การต่อสู้หรือการทารุณกรรม การปลุกเร้าทางเพศหรือการกระตุ้นทางเพศ หรือความคลั่งไคล้ทางเพศ การฆ่าสัตว์ หรือการตายของสัตว์ที่ไม่ใช่ด้วยวิธีทางธรรมชาติอื่นๆ ซากสัตว์ที่ถูกตัดชิ้นส่วนทำลาย ไหม้เกรียมหรือถูกเผา การทารุณกรรมสัตว์ และการนองเลือด 3.7 เนื้อหาอันเป็นเท็จหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิด ผู้สร้างเนื้อหาห้ามอัปโหลดหรือแบ่งปันเนื้อหาที่มีข้อมูลหรือโปรโมชั่นที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด 3.7.1 การแสดงข้อมูลอันเป็นเท็จ เนื้อหาทั้งหมดต้องสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์จริงที่ขายและต้องไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ผู้สร้างเนื้อหา ผู้ขายแสดงข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิด เช่น ราคาหรือส่วนลดที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เช่น รูปภาพ ชื่อแบรนด์ คำอธิบาย คุณลักษณะสำคัญ รุ่น การรับประกันผลิตภัณฑ์ ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับการบริการ เช่น การจัดส่งโลจิสติกส์ การคืนเงิน และการบริการลูกค้า 3.7.2 การกล่าวอ้างเกินจริง เนื้อหาทั้งหมดต้องไม่มีการกล่าวอ้างที่เกินจริงเกี่ยวกับประสิทธิภาพหรือผลการใช้สินค้า ซึ่งรวมถึงการไม่จำกัดเพียงคำกล่าวอ้างทางการแพทย์ เกี่ยวกับผลการใช้งานของสินค้าต่อร่างกายมนุษย์ การกล่าวอ้างที่เกินจริงประเภทอื่น ๆ ได้แก่ ใช้ภาพก่อนและหลังเพื่อแสดงประสิทธิภาพหรือผลการใช้งานของสินค้าต่อร่างกายมนุษย์ เช่น ภาพการลดน้ำหนัก ภาพสิว รอยแผลเป็นจุดด่างดำ เป็นต้น การกล่าวอ้างผลกระทบของสินค้าว่าจะมีผลภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยไม่มีการพิสูจน์ใดๆ เช่น เห็นผลภายใน 3 วัน แก้ปัญหาผมร่วงใน 1 สัปดาห์ เป็นต้น อ้างว่าสามารถรักษาหรือป้องกันภาวะหรืออาการทางการแพทย์ เช่น อ้างว่ารักษาโรคหัวใจ ป้องกันริ้วรอย มีคุณสมบัติต่อต้านริ้วรอย เป็นต้น การอ้างสิทธิ์โดยไม่สนับสนุนจากหลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ผ่านการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ เช่น ผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ 10 ปอนด์ใน 3 วัน โดยไม่มีหลักฐานเป็นต้น 3.7.3 คำอธิบายที่เกินจริง เนื้อหาห้ามมีคำอธิบายที่เกินจริง หรือการกล่าวอ้างที่มีหลักฐานเกี่ยวข้องถูกต้องและเป็นธรรม ตัวอย่างเช่น 3.7.3 คำอธิบายที่เกินจริง เนื้อหาห้ามมีคำอธิบายที่เกินจริง หรือกล่าวอ้างที่ไม่มีหลักฐานที่เกี่ยวข้องถูกต้องและที่เป็นธรรม ตัวอย่างเช่น สินค้าอันดับหนึ่งธรรมชาติ 100% 3.7.4 การเปรียบเทียบโดยเจตนา เนื้อหาห้ามมีการเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่น ๆ หรือไซต์อีคอมเมิร์ซโดยเจตนาและมุ่งร้าย ตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์นี้มีราคาถูกกว่าเว็บไซต์ ABC 3.7.5 การกล่าวอ้างอันเป็นเท็จ เนื้อหาห้ามอ้างเท็จเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ตัวอย่างเช่น การกล่าวอ้างที่เป็นเท็จว่าผลิตภัณฑ์ได้รับรางวัล มีหนังสือรับรองบางอย่าง การกล่าวอ้างที่เป็นเท็จว่าผลิตภัณฑ์หนึ่งเชื่อมโยงกับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง การตั้งราคาเกินจริงเพื่อทำโปรโมชั่นหรือเปรียบเทียบราคาโดยไม่มีหลักฐาน การตั้งราคารวมถึงราคาโปรโมชั่นทั้งหมดต้องถูกต้องและเป็นเรื่องจริง 3.7.6 ฟิลเตอร์ความงามที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ผู้สร้างเนื้อหาห้ามใช้ฟิลเตอร์ความงามที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจผิดเพื่อขายผลิตภัณฑ์เสริมความงามและของใช้ส่วนตัว นอกเหนือจากตัวอย่างดังกล่าวอาจมีข้อกำหนดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกล่าวอ้างผลิตภัณฑ์บางประเภทในตลาดปลายทางแต่ละแห่ง คุณควรตรวจสอบแนวทางที่เกี่ยวข้องและกฎหมาย และระเบียบข้อบังคับในตลาดปลายทางอย่างรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าเนื้อหาเป็นไปตามข้อกำหนดดังกล่าวอย่างเคร่งครัด 3.7.7 คำมั่นสัญญาที่เป็นเท็จเกี่ยวกับรางวัล สิ่งของที่มีมูลค่าทางการเงิน ครีเอเตอร์ต้องไม่หลอกลวงผู้ใช้โดยให้คำมั่นสัญญาที่เป็นเท็จเกี่ยวกับรางวัลที่มีมูลค่าทางการเงินแก่ลูกค้า ซึ่งรวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงคำมั่นสัญญาเท็จเกี่ยวกับการแจกรางวัล รางวัลแบบสุ่ม รางวัล และของขวัญฟรี รางวัลที่มีมูลค่าทางการเงินรวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงรายการต่างๆ เช่น เงินสด ทอง เพชร โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ และสินค้าแบรนด์หรู หากครีเอเตอร์ให้คำมั่นสัญญาว่าจะมอบรางวัลที่มีมูลค่าทางการเงินจากการซื้อสินค้า คำมั่นสัญญานั้นจะต้องปรากฏในชื่อและหน้ารายการสินค้าที่เกี่ยวข้อง คำมั่นสัญญาจะถือเป็น เท็จ หากคำมั่นสัญญาจากครีเอเตอร์ผู้ขายไม่ปรากฏในชื่อสินค้าและหน้ารายการสินค้า หากครีเอเตอร์สัญญาว่าจะให้รางวัลที่มีมูลค่าทางการเงินโดยไม่ต้องซื้อสินค้า เช่น ของแจกฟรี พวกเขาต้องระบุข้อกำหนดและเงื่อนไข 3 ประการต่อไปนี้ในไลฟ์สตรีมหรือวิดีโอ อย่างเช่น จำนวนผู้ชนะรางวัล วิธีรับรางวัล วิธีเลือกผู้ชนะรางวัล คำมั่นสัญญาเกี่ยวกับรางวัลที่มีมูลค่าทางการเงินใดๆ ที่ไม่ได้ดำเนินการหรือปฏิบัติตาม จะถือว่าเป็นคำสั่งที่ไม่สำเร็จในกรณีที่ลูกค้าร้องเรียน 3.8 เนื้อหาที่เป็นสแปมและการฉ้อโกงและการสร้างยอดผู้เข้าชมที่ปลอมแปลง เราไม่อนุญาตให้มีสแปมหรือการฉ้อโกงในโปรไฟล์ผู้ใช้เนื้อหา คอมเมนต์ หรือการแชท ผู้สร้างเนื้อหาถูกห้ามโดยเด็ดขาดจากผู้สร้างเนื้อหาห้ามแอบอ้างเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลอื่น เพื่อหลอกลวงประชาชนและทำการโปรโมทที่มุ่งร้าย ผู้สร้างเนื้อหาห้ามประยุกต์ใช้กลไกของแพลตฟอร์มเพื่อเพิ่มเติมจำนวนคำสั่งซื้อยอดไลค์ยอดเข้าชมยอดจำนวนผู้ติดตาม ความคิดเห็นหรือการรีวิวในเชิงบวกหรือการให้คะแนนจากลูกค้าอย่างไม่ถูกต้อง ผู้สร้างเนื้อหาห้ามสร้างยอดผู้เข้าชมที่ปลอมแปลงเพื่อหลอกลวงผู้ใช้หรือผู้บริโภคและชักจูงให้ผู้ใช้สั่งซื้อกดไลค์และแสดงความคิดเห็นหรืออื่นๆ ผู้สร้างเนื้อหาห้ามโปรโมทผลิตภัณฑ์โดยทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจในผู้ใช้ ผู้สร้างเนื้อหาห้ามโฆษณาบริการสร้างยอดผู้เข้าชมที่ปลอมแปลง ผู้สร้างเนื้อหาห้ามสร้างซอฟต์แวร์ที่เป็นอันตรายหรือดัดแปลงโค้ดเพื่อเพิ่มยอดเข้าชม ยอดไลค์ ผู้ติดตาม การแชร์ หรือความคิดเห็นที่ไม่เป็นจริง <coughs> ความพยายามอื่นใดในการนำผู้ใช้ไปยังหน้า Landing Page ที่ไม่ได้รับอนุญาตสิ่งต่อไปนี้เป็นสิ่งต้องห้ามเช่นกัน หน้าลิงก์ Landing Page ไม่ถูกต้อง หน้า Landing Page ที่ต้องใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้งานหรือดำเนินการต่อ หน้า Landing Page ที่ดาวน์โหลดไฟล์ไปยังคอมพิวเตอร์บุคคลโดยอัตโนมัติ <coughs> TikTok Shop ไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยหรือความปลอดภัยของธุรกรรมกิจกรรมที่เกิดขึ้นนอกแพลตฟอร์มของเรา เราอาจลบเนื้อหาที่มีลิงก์ข้อมูลอ้างอิงหรือคำกระตุ้นการตัดสินใจอื่นๆที่กระตุ้นให้ผู้ใช้งานออกจาก TikTok Shop เพื่อสั่งซื้อที่แพลตฟอร์มอื่น หรือนำพวกเขาไปยังแพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์อื่น ซึ่งรวมถึงลิงก์ไปยังเว็บไซต์อื่นๆ หมายเลขโทรศัพท์ ช่องทางโซเชียลมีเดีย ที่อยู่อีเมล รหัส QR หรือกิจกรรมแพลตฟอร์มอื่นที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของ TikTok Shop 3.9 เนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับ ด้อยคุณภาพและเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้อง 3.9.1 เนื้อหาที่อื่น เนื้อหาจากที่อื่นหรือทำซ้ำ หากผู้ใช้ไม่ได้แก้ไขหรือมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ จากเนื้อหาที่นำมาแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ แหล่งอื่นๆ เช่นโทรศัพท์ภาพยนตร์หรือเว็บคาสต์ ก่อนอัปโหลดไปยัง TikTok Shop ถือว่าเนื้อหามีการทำซ้ำมาจากที่อื่นหรือทำซ้ำ TikTok Shop ไม่อนุญาตให้ใช้เนื้อหาที่ทำซ้ำในรายการสินค้าอีคอมเมิร์ซวิดีโอไลฟ์สตรีมโดยเนื้อหาที่อื่นหรือทำซ้ำรวมถึง แต่ไม่จำกัดเพียงวิดีโอที่เป็นที่รู้จักและหรือเป็นที่นิยม วิดีโอจากครีเอเตอร์รายอื่น สตรีมวิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้าระหว่างไลฟ์สตรีม หน้าจอที่บันทึกวิดีโอที่เล่นบนอุปกรณ์อื่น สื่อหรือวิดีโอที่ทำซ้ำอื่นๆระหว่างไลฟ์สตรีม หมายเหตุ ตัวบ่งชี้ของเนื้อหาจากที่อื่น หรือลายน้ำที่มองเห็นได้โดยโลโก้ที่ซ้อนทับ 3.9.2 เนื้อหาคุณภาพต่ำ เนื้อหาคุณภาพต่ำ คือเนื้อหาที่เป็นคลิปที่สั้นมากๆ ภาพนิ่ง หรือไลฟ์สตรีมที่ไร้การเคลื่อนไหว นอกจากนี้ยังประกอบด้วยการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม และวิดีโอที่ใช้กริปเพียงอย่างเดียว 3.9.3 โปรโมชั่นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เกี่ยวข้อง โปรโมชั่นผลิตภัณฑ์จะต้องมีความเกี่ยวข้องและแสดงอย่างชัดเจนในเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง สถานการณ์ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของโปรโมชั่นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เกี่ยวข้อง ผลิตภัณฑ์ที่แสดงในวิดีโอไม่ได้กล่าวถึงในหน้าแลนดิ้งเพจ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้แสดงอย่างชัดเจนหรือสมบูรณ์ในเนื้อหาของผู้สร้าง ผลิตภัณฑ์ที่แสดงในเนื้อหาของผู้สร้างไม่ตรงกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับบนหน้าแลนดิ้งเพจ <coughs> หน้าแลนดิ้งเพจแสดงหน้าร้านค้าของผู้สร้างที่มีข้อผิดพลาด 404 หรือรหัสข้อผิดพลาดอื่นๆ 3.10 เนื้อหาที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ เนื้อหาต้องไม่มีไวรัส มัลแวร์ สปายแวร์ โทรจัน การล่อลวงข้อมูล หรือโค้ดที่มุ่งร้ายอื่นๆที่อาจฝ่าฝืนมาตรการความปลอดภัยของแพลตฟอร์ม ทาง TikTok Shop ไม่อนุญาตให้โพสต์เนื้อหาต้องห้ามและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอื่นๆ ตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับท้องถิ่น ตลอดจนวัฒนธรรมท้องถิ่นและอนุสัญญาทางสังคมบนแพลตฟอร์ม เรามุ่งมั่นที่จะปกป้องประสบการณ์ของลูกค้าเพื่อสะท้อนถึงจิตวิญญาณและวัตถุประสงค์ของแนวทางปฏิบัติเหล่านี้ ดังนั้นเราจะดำเนินการกับเนื้อหาที่ส่งผลเสียต่อประสบการณ์ของลูกค้าไม่ว่าเนื้อหานั้นจะถูกห้ามโดยแนวทางปฏิบัติเนื้อหาของ TikTok Shop อย่างชัดเจนหรือไม่ 3.11 เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมน้ำหนัก เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอาหาร และผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักอื่นๆต้องเตรียมการกล่าวอ้างด้วยความรับผิดชอบ เนื้อหาที่อัปโหลดสร้างทั้งหมดไม่ควรสนับสนุนภาพลักษณ์ที่ไม่ถูกต้องต่อร่างกายและอาหาร หลีกเลี่ยงคำมั่นสัญญาว่าใช้ผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวโดยไม่ต้องควบคุมอาหารหรือออกกำลังกายก็สามารถลดน้ำหนักได้ รายการผลิตภัณฑ์ไม่ควรสนับสนุนภาพลักษณ์ที่ไม่ถูกสุขลักษณะต่อร่างกายและอาหาร ข้อเสนอแนะ เวลาการลดน้ำหนักหรือเป็นเรื่องง่ายหรือเป็นเรื่องรับประกันได้ เนื้อหาไม่ควรโฆษณาถึงจำนวนแคลอรี่หรือปริมาณการลดน้ำหนักที่แน่นอน 4. ข้อกำหนดเฉพาะหมวดหมู่ 4.1 เครื่องสำอาง เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางห้ามมีเนื้อหาใดๆต่อไปนี้ ถ้อยคำหรือความหมายที่กล่าวอ้างว่าสามารถรักษาหรือป้องกันโรคต่างๆได้ ถ้อยคำหรือความหมายที่กล่าวอ้างว่าสามารถรักษาวินิจฉัย แก้ไข ควบคุม หรือปรับเปลี่ยนการทำงานของสรีรวิทยา ข้อกล่าวอ้างที่บ่งบอกถึงสินค้าบางอย่าง เภสัชวิทยา ภูมิคุ้มกัน หรือเมตาบอลิซึม ข้อกล่าวอ้างที่บ่งบอกถึงสินค้าบางอย่างสามารถต่ออายุแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนการทำงานของสรีรวิทยา คำชี้แจงเกี่ยวกับผลกระทบของยา ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางทั้งหมดควรเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับส่วนภายนอกของร่างกายมนุษย์และมีผลกระทบ เป็นชั่วคราว ข้อความทั้งหมดที่กล่าวถึงผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแม้ว่าจะอยู่ในรูปแบบเนื้อหาใดๆไม่สามารถถูกประเมินเป็นเนื้อหาที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดหรือต้องไม่ละเมิดข้อกำหนดใดๆที่ระบุไว้ในกฎหมายหรือข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง TikTok Shop เข้มงวดโปรโมชั่นเครื่องสำอางมาก เนื้อหาใดๆที่ มีหรือบ่งบอกถึงผลิตภัณฑ์ที่มีฟังก์ชัน เกินหน้าที่ของเครื่องสำอางจะถือเป็นการละเมิดนโยบายของเรา 4.2 อาหาร เนื้อหาเกี่ยวกับอาหารห้ามทำให้เกิดความเข้าใจผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับคุณลักษณะและสรรพคุณของอาหาร ผู้สร้างเนื้อหาก็ไม่สามารถระบุถึงสรรพคุณทางยาของอาหาร นอกจากนี้ผู้สร้างเนื้อหาไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ตัวละครที่มีลิขสิทธิ์ในโฆษณาอาหารและเครื่องดื่มกับเด็ก ห้ามนำเสนอการส่งเสริมการขายในเนื้อหาที่กำหนดกับเด็ก สำหรับข้อกล่าวอ้างบางข้อที่อ้างถึงสุขภาพ อ้างอิงถึงประโยชน์ทั่วไปของสารอาหารประเภทใดประเภทหนึ่ง หรืออาหารที่ช่วยบำรุงสุขภาพ เช่น ซุปเปอร์ฟู้ด ซุปเปอร์ผลไม้ อิ่มบุญ ส่วนผสมดีดี ดีท็อกซ์ อยู่เย็นเป็นสุข จำเป็นต้องมีเอกสารที่เกี่ยวข้อง หรือการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่ได้รับอนุญาตช่วยพิสูจน์ความเป็นจริงของข้อกล่าวอ้าง เนื้อหาที่ระบุหรือบ่งบอกถึงอาหารเครื่องดื่มอาหารเสริมสามารถช่วยป้องกันรักษาโรคได้เป็นสิ่งที่ไม่ได้รับอนุญาตในทุกกรณี ข้อกล่าวอ้างที่อ้างว่าผลิตภัณฑ์สามารถลดโรคได้จะได้รับอนุญาตเมื่อผู้สร้างเนื้อหานำเสนอข้อมูลเกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมาและไม่พูดเกินจริง มีเอกสารประกอบเกี่ยวกับข้อเกี่ยวข้องที่ออกโดยหน่วยงานด้านสุขภาพที่ได้รับอนุญาต TikTok Shop ไม่อนุญาตให้ครีเอเตอร์ส่งเสริมนิสัยการกินหรือไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ทางเราอนุญาตให้ลดการเรียกร้องโรคได้แต่เฉพาะในกรณีที่ได้รับอนุมัติจากเจ้าหน้าที่และเฉพาะเมื่อมีการนำเสนออย่างชัดเจนโดยไม่พูดเกินจริง 4.2.1 อาหารและเครื่องดื่ม HFSS อาหารที่มีปริมาณไขมันอิ่มตัวกรดไขมันทรานส์น้ำตาลและโซเดียมสูง ผู้สร้างเนื้อหาห้ามอัปโหลดเนื้อหาดังต่อไปนี้เนื้อหาเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มที่ส่งเสริมนิสัยการกินที่ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นการกินมากเกินไป เนื้อหาที่โปรโมท HFSS กำหนดเด็กโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 13-16 ปี หรือต่ำกว่า เนื้อหาที่โปรโมท HFSS กำหนดกับเด็กโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุ 13-16 ปี หรือต่ำกว่า เนื้อหาที่สนับสนุนว่าอาหาร HFSS เป็นเรื่องทดแทนของอาหารว่างที่ดีต่อสุขภาพ เนื้อหาที่สร้างแรงกระตุ้นเพื่อให้ลูกค้าเกิดความอยากซื้ออาหาร HFSS การประกาศบริการสาธารณะที่มี HFSS เป็นข้อยกเว้น เพราะการประกาศดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ผู้คนเกี่ยวกับการกินเพื่อสุขภาพและการเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ โปรดทราบหากผลิตภัณฑ์ถูกจัดประเภทเป็น HFSS ตามระเบียบข้อบังคับท้องถิ่นในตลาดเป้าหมาย เช่น เนื่องจากเป็นการโปรโมทผลิตภัณฑ์ HFSS มีตราผลิตภัณฑ์ HFSS หรือคุณลักษณะ HFSS อย่างเด่นชัด ผู้สร้างเนื้อหาต้องเปิดเผยการจำแนกประเภทนี้แก่ TikTok Shop นอกจากนี้ทางเราอาจจะกำหนดให้ผู้สร้างเนื้อหาส่งเอกสารเพิ่มเติมให้เราเพื่อทำการยืนยัน ข้อ 5 ข้อมูลเพิ่มเติมและการตรวจสอบ เราอาจตรวจสอบเนื้อหาต่างๆ เพื่อระบุว่าเนื้อหาเหล่านี้ละเมิดแนวทางปฏิบัติหรือไม่ เนื้อหาใดๆที่ละเมิดแนวทางเหล่านี้จะถูกลบจากแพลตฟอร์ม เราอาจระงับหรือยุติการเข้าถึงและการใช้งาน TikTok Shop ของคุณชั่วคราวหรือถาวร ซึ่งขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของการละเมิด TikTok Shop สงวนสิทธิ์ในการรายงานผู้ขายที่ละเมิดกฎหมายและระเบียบข้อบังคับในท้องถิ่นต่อหน่วยงานตุลาการหรือ ในกรณีที่จำเป็น ข้อ 6 อุทธรณ์ คุณสามารถยื่นอุทธรณ์กับเราได้หากคุณเชื่อว่ามีการบังคับใช้ที่ผิดพลาดหรือ อิงจากข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเราจะตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขตามความเหมาะสม โปรดทราบว่าผู้สร้างเนื้อหามีหน้าที่รับผิดชอบในการรวบรวมและจัดทำเอกสารสนับสนุนทั้งหมดที่จำเป็นในระหว่างการสอบสวนคดี